สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็ได้จัด deck ThE cHaOs ที่ก็ต้องบอกเลยว่าในปัจจุบันนั้นก็ยังโดน banlist รังแกแบบต่อเนื่องเลยนะครับ ThE cHaOs deck ที่ผมจัดนี้ก็จะเป็น deck เอาไว้เล่นขำๆประชด banlist นะครับ เพราะว่าเราก็จะใส่เทพจักรกลมาใน deck แค่หนึ่งใบนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาดูการ์ดใน deck ของเรากันดีกว่านะ flag เริ่มต้นของเราก็จะเป็น ThE cHaOs นะครับ ที่จะมีความสามารถทำให้จำนวนไซส์ในสนามของเรารวมกันได้ไม่เกิน เก้าสิบเก้า นะครับ และก็ยังที่จะมีความสามารถการทำลาย และการยกเลิกความสามารถให้กับ monster size สามสิบ ขึ้นไปในสนามของเราด้วยนะครับ แต่เราจะเริ่มเกมด้วยการ์ดบนมือแค่ สี่ ใบนะ ส่วนใบนี้ก็จะเป็น Infinity ThE cHaOs นะครับ ที่จะเป็น flag ที่คว่ำอยู่ใต้ ThE cHaOs ตอนเริ่มเกม ส่วนความสามารถก็แทบจะคล้ายกับ ThE cHaOs เลยนะครับ จะต่างกันแค่มี Power Defense Critical และสามารถโจมตีได้ถึงแม้เราจะมี monster ในช่องกลาง และก็ยังจะทำให้จำนวนไซส์ในสนามของเรารวมกันได้แบบไม่จำกัดด้วยนะครับ Buddy Monster ใน deck นี้ที่เราจะใช้ก็จะเป็น Gear God เก้าสิบเก้า นะครับ มี Call Cost ในการจ่าย สาม gauge แล้วก็มีความสามารถ Chaos Drain และ Overkill ที่จะสามารถ Call Chaos Monster จาก drop สาม ใบโดยไม่ต้องจ่าย Call Cost ใน turn คู่แข่ง แล้วถ้าหากเราใช้ความสามารถนี้ในการโจมตีครั้งที่ หก ขึ้นไปพอดี ก็จะสั่งคู่แข่งจบ turn ทันทีด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี Penetrate และ Chaos Territory นะครับ ใส่มา สี่ ใบนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าเจ้าตัวนี้ก็เป็น buddy ของเราเนาะก็ต้องใส่มา สี่ ใบอยู่แล้ว ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวก Gear God ใน deck ของเรานะครับ ก็จะขอเริ่มจาก Ultimate Chaos Gear God Complete นะครับ มี Call Cost คือการนำ Gear God หนึ่งใบในสนามลงช่อง drop มี Chaos Drain และ Chaos Territory นะครับ แล้วก็ยังมี Overkill Reboot ที่บอกไว้ว่า สามารถทิ้งมือ หนึ่ง ใบเพื่อ Call Chaos Monster จาก Drop Zone เรา สาม ใบโดยไม่ต้องจ่าย Call Cost และถ้าหากเราใช้ความสามารถนี้ตอนเรามีพลังชีวิต สาม หน่วยลงไป ก็จะเปลี่ยนค่าพลังชีวิตของเราให้กลายเป็น สิบ หน่วยนะครับ ใส่ หนึ่ง ใบ ใบต่อมาก็จะเป็นใบที่ยังโดน limit อยู่นะครับ กับ Genome Upgrader Gear God Thousand นะครับ มี Call Cost ในการจ่าย สาม gauge และนำการ์ดใบบนสุดของกองเข้า soul มี Overkill คือการทิ้งการ์ดบนมือ หนึ่ง ใบเพื่อใส่ไอเทม Chaos หนึ่ง ใบ และ Call Monster Chaos หนึ่ง ใบจากกองโดยไม่ต้องจ่าย Call Cost และ Equip Cost นะครับ แล้วก็มีความสามารถที่ว่าเมื่อเริ่ม Attack Phase ของเราจะสามารถ Call Monster Chaos หนึ่ง ใบจาก drop ของเราโดยจ่าย Call Cost นะครับ แล้วก็ยังมีความสามารถ Soul Guard และ Chaos Territory นะครับ ถึงแม้ว่าใน deck นี้เราจะใช้ Gear God เก้าสิบเก้า เล่นเป็นตัวหลักนะครับ เพราะงั้นเจ้า Gear God Thousand ใน deck นี้มันก็จะไม่ได้เก่งเท่ากับตอนที่เรายังใส่เทพจักรกลอยู่นะครับ ใส่มา หนึ่ง ใบ เพราะเราใส่มากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Proto Chaos Machina Gear God แปด มี Call Cost คือเมื่อ monster ในช่องกลางของเราถูกทำลายก็จะสามารถจ่าย สอง gauge เพื่อ call ได้นะครับ แล้วก็เมื่อ Gear God แปดเข้าสู่สนาม ก็จะสามารถ call Chaos Monster size สามลงไปจาก drop zone เราได้ หนึ่ง ใบลงช่องกลางนะครับ โดยไม่ต้องจ่าย call cost ด้วย แล้วก็มีความสามารถ penetrate Chaos Drain แล้วก็ Chaos Territory นะครับ ก็เป็นตัวเลือกการ์ดป้องกันที่ดีมากๆสำหรับ deck Chaos เราเลยนะครับ ใส่มา สอง ใบ ส่วนใบนี้ก็จะเป็น monster size สูงๆใบสุดท้ายในสนามเอ้ยใน deck ของเราแล้วนะครับ กับ ผู้ปกครองแห่ง Chaos Gear God เซเว่น ที่จะมี Call Cost คือการจ่าย สอง gauge และมีความสามารถที่ว่าเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของผู้เล่นแต่ละฝ่าย ก็จะสามารถ call Monster Chaos หนึ่งใบจากมือได้โดยไม่ต้องจ่าย Call Cost นะครับ แล้วก็มีความสามารถ Chaos Territory กับ Chaos Drain เหมือนกับ Gear God ตัวอื่นๆนะครับ ใส่มา หนึ่งใบ และต่อมาก็จะเป็น Gear God ตัวสุดท้ายจริงๆใน deck เราแล้วนะครับ กับ Mini Gear God Rainbow ที่จะมีความสามารถที่ว่าเมื่อ monster ที่มีคำว่า Mini Gear God ในชื่อการ์ดเข้าสู่ช่อง drop ก็จะได้ชาร์จหนึ่ง gauge และจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ ซึ่งการที่เจ้าตัวมันเองนั้นตกช่อง drop ก็ถือว่าเงื่อนไขความสามารถสำเร็จเหมือนกันนะครับ ซึ่งความสามารถนี้ก็ใช้ได้ turn ละครั้ง แล้วก็มี skill Chaos Territory นะครับ ใส่มาหนึ่งใบ ทีนี้ monster ที่เหลือใน deck ของเราก็จะเป็นพวก monster ทั่วไปแล้วนะครับ เริ่มจากสุดยอดการ์ดหาของตลอดกาลอย่าง Chaos d a r i l b e r g นะครับ ที่มีความสามารถที่ว่าเมื่อเข้าสู่สนามจะสามารถดูการ์ดใบบนสุดของกองของเรา สาม ใบ เพื่อเลือก หนึ่ง ใบจากที่ดูขึ้นมือ และทิ้งที่เหลืออีก สอง ใบลง drop นะครับ มีความสามารถนี้ซึ่งมันใช้ได้ หนึ่ง ครั้งใน หนึ่ง turn นะครับ แน่นอนว่าเราก็ต้องใส่มา สี่ ใบเต็มอยู่แล้วเนาะ ใบต่อมาก็ยังจะเป็นการ์ดหาของที่คุ้นเคยกันดีอยู่นะครับ กับ Chaos Osiris ที่มีความสามารถที่ว่าเมื่อ Osiris เข้าสู่สนามในช่องซ้ายหรือขวา และถ้าเรามี monster ในช่องกลางก็จะได้ชาร์จหนึ่ง gauge และจั่วการ์ดหนึ่งใบ ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ใส่มา สอง ใบ ใบต่อมาก็จะเป็น monster ที่มีความสามารถเก่งใช้ได้เลยนะครับ กับ Chaos Rising Flare ที่มีความสามารถที่ว่าเมื่อเข้าสู่สนามจะเลือก monster ในสนามคู่แข่ง หนึ่ง ใบ แล้วก็จะทิ้งใบบนสุดของกองการ์ดตัวเอง สาม ใบ และถ้าหากเจอ monster size สามขึ้นไปใน สาม ใบนั้นนะครับ ก็จะทำลาย monster ที่เราเลือกเอาไว้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเจอทั้ง สาม ใบที่เราเปิดเลยนะครับ ก็จะได้จั่วการ์ดเพิ่มอีก หนึ่ง ใบด้วย ซึ่งนอกจากจะได้ทำลายการ์ดในสนามคู่แข่งแล้ว เราก็ยังจะได้ลุ้นจั่วด้วยนะครับ ใส่มา สอง ใบ ใบต่อมาก็จะเป็น Chaos Ossercline นะครับ มีความสามารถคือเมื่อ Ossercline เข้าสู่สนาม สามารถนำ monster สอง ใบ และเวทมนต์หนึ่งใบจากช่อง drop ไปเรียงไว้ใต้กองเพื่อชาร์จหนึ่ง gauge และได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วยกับจั่วการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับ ใส่มา สอง ใบ แล้ว monster จากนี้ไปใน deck เราก็จะเป็น monster ที่ใส่เพียงตัวละหนึ่งใบนะครับ ซึ่งก็จะเริ่มด้วย มังกรเทพจักรกลผู้พิชิต Chaos Gear Bus เทพจักรกลเพียงใบเดียวใน deck ของเรานะครับ มี call cost คือการจ่ายหนึ่ง gauge และมีความสามารถในการ stand การ์ดบนสนามของเราหนึ่งใบ และบวกอีกหนึ่ง critical ให้กับ monster นั้นเมื่อ Gear Bus โจมตี turn ละครั้งนะครับ แล้วก็ Gear Bus ก็จะไม่สามารถถูกทำลายใน turn ของเราได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าไม่อยากใส่ Gear Bus ก็จะใส่ Chaos Dragolem แทนได้เหมือนกันนะครับ ใบต่อมาก็จะเป็น Chaos Zodiac นะครับ มี call cost คือการจ่ายหนึ่ง gauge และเมื่อเข้าสู่สนามก็จะสามารถนำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop เข้า soul ได้นะครับ แล้วก็ยังมีความสามารถที่ว่า monster ในสนามอีกฝ่ายที่อยู่แถวแนวตั้งเดียวกับ Zodiac จะไม่สามารถ stand ด้วยความสามารถการ์ดได้ แล้วก็ยังมีความสามารถประจำตัวอย่าง Gravity Race ที่ว่าเมื่อ monster ในสนามคู่แข่งเข้าสู่สนาม สามารถจ่ายหนึ่ง gauge และทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อสั่ง rest monster ใบนั้นได้นะครับ แล้วก็ยังมีความสามารถ soul guard เลยนะครับ ก็เป็นการ์ดกันอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างเก่งสำหรับ deck เราเลยนะครับ ใบต่อไปก็จะเป็น Chaos Baji Golem นะครับ มี call cost คือการจ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ส่วนความสามารถก็จะบอกไว้ว่า เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายด้วยความสามารถการ์ด ก็จะได้จั่วการ์ดสองใบ turn ละครั้งนะครับ เท่ากับว่าถ้าเรา call เจ้านี่ทับ Gear God ที่มีความสามารถ Chaos Drain แล้วให้ Gear God ตัวนั้นใช้ความสามารถ Gear God Drain เอ้ย Chaos Drain ใส่เจ้านี่ก็จะได้จั่วการ์ดสองใบนะครับ แล้วก็เมื่อจบการโจมตีของตัวเองจะสามารถจ่ายหนึ่ง gauge ได้ ถ้าหากไม่จ่ายก็จะทำการทำลายตัวเองทิ้งนะครับ แน่นอนว่าการถูกทำลายด้วยความสามารถนี้ของตัวเองแล้วก็ยังจะได้จั่วสองใบเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีความสามารถ penetrate กับ double attack นะครับ ใบต่อมาก็ Edward the Chaos นะครับ มี call cost คือนำ monster หนึ่งใบในสนามเรา เข้า soul และจ่ายสอง gauge มีความสามารถคือเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามทำลาย monster ในสนามคู่แข่งหนึ่งใบ หรือนำการ์ดนั้นกลับขึ้นมือแทนนะครับ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้โจมตี เราสามารถนำการ์ดบนมือหนึ่งใบเข้าสู่ช่อง gauge เพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบและได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะครับ แล้วก็มี double attack กับ soul guard นะครับ ก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นการเปลี่ยนมือทุกครั้งที่โจมตีเลยนะครับ ส่วนใบต่อมาก็ Chaos Gargolem นะครับ มี call cost คือการนำการ์ดใบบนสุดเข้า soul และจ่ายสอง gauge นะครับ มีความสามารถคือเมื่อการ์ดนี้โจมตีก็จะนำการ์ดใบบนสุดของกองเข้า soul นะครับ แล้วก็เมื่อคู่แข่งทำการโจมตีก็จะสามารถทำลายตัวเองเพื่อยกเลิกการโจมตีได้นะครับ แล้วก็มีความสามารถ soul guard ก็ถือเป็นการ์ดกันอีกหนึ่งใบที่มีความสามารถค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ ใบต่อมาก็จะเป็น Chaos Sekitetsu นะครับ มีความสามารถคือเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม สามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เพื่อชาร์จหนึ่ง gauge และจั่วการ์ดหนึ่งใบได้นะครับ ก็เป็นความสามารถสั้นๆ ง่ายๆ ที่ถือว่าค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่จำกัดจำนวนครั้งในการใช้งานต่อหนึ่ง turn ด้วยนะครับ ใบต่อมาก็จะเป็น Chaos Soul Arga นะครับ มี call cost คือการจ่ายสอง gauge และมีความสามารถที่บอกไว้ว่า ถ้าหาก monster ในช่องกลางของเราโจมตี แล้วโซอาก้าอยู่ในช่องซ้ายหรือขวา monster ในช่องกลางนั้นก็จะได้ความสามารถ Double Attack นะครับใส่ monster ใบนี้ก็จะเป็นตัวที่เก่งมากๆอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ แต่ว่าก็โดน limit ขังลืมมานานแล้วเหมือนกันนะครับ กับมังกรผลึกจักรกลสมบูรณ์จินโดเบต้าที่มีความสามารถที่ว่าเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เพื่อนำการ์ดเวทมนต์ Chaos ไม่เกินหนึ่งใบจากกองขึ้นมือและสับกอง ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ก็เอาไว้ใช้หาเวทมนต์ที่เราต้องการขึ้นมือนะครับ ซึ่ง deck Chaos เราเนี่ยมีเวทมนต์เก่งๆดีๆอยู่เยอะมากๆเลยนะครับ ก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่จะโดน limit ใส่ได้แค่ใบเดียวใน deck แล้วก็ monster ใบสุดท้ายของเรานะครับกับ โค้ดการกัดกร่อนที่ หกหกหก Xeno Chaos Darkness มีความสามารถคือเมื่อเข้าสู่สนามจะทิ้งกองผู้เล่นแต่ละฝ่ายคนละสองใบ จากนั้นก็จะนำการ์ดใบบนสุดของกองเราเข้าสู่ช่อง gauge ตามจำนวน monster ที่ถูกทิ้งไปด้วยความสามารถก่อนหน้านะครับ แล้วก็เมื่อ Flag Infinity The Chaos ของเราทำการโจมตี ตอน monster ใบนี้อยู่ในสนามก็จะได้ทำลาย monster ในสนามคู่แข่งอีกหนึ่งใบด้วยนะครับ และการ์ดใบต่อมานี่ก็จะเป็น item เพียงใบแรกและใบเดียวใน deck ของเรากับ Chaos Absorber นะครับ มี Equip Cost คือการจ่ายหนึ่ง gauge และมีความสามารถที่ว่าสามารถ rest ตัวเองเพื่อสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งหนึ่งหน่วย และถ้าหากว่ามี monster ในสนามเราสามใบขึ้นไป เราก็จะได้พลังชีวิตเพิ่มอีกสองหน่วยด้วยนะครับ ถึงจะไม่ได้มีพลังโจมตีที่สูงมาก แต่ก็สามารถทำให้เราฟื้นฟูตัวเองได้เรื่อยๆนะครับ ใส่มาหนึ่งใบ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์นะครับ ซึ่งเปิดมาใบแรกก็เป็นเวทที่เก่งมากๆใน deck Chaos นะครับ กับอภิสิทธิ์ของผู้ปกครองนะครับ เวทใบนี้มีความสามารถสองอย่างให้เลือกใช้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นความสามารถที่เก่งและดีมากๆทั้งสองความสามารถเลยนะครับ โดยมีเงื่อนไขการใช้งานที่ว่าต้องมี monster size สามหรือมากกว่าสามใบขึ้นไปในสนามนะครับ ส่วนความสามารถแรกก็คือนำการ์ดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อภิสิทธิ์ของผู้ปกครองหนึ่งใบจากช่อง drop ขึ้นมือ ส่วนความสามารถที่สองก็คือ stand monster size สามขึ้นไปหนึ่งใบในสนามนะครับ แถมทั้งสองความสามารถก็ยังไม่จำกัดจำนวนครั้งในการใช้งานต่อ turn ด้วยนะครับ ใส่มาสี่ใบเลย ใบต่อมาก็ต้องบอกว่าเป็นเวทอีกหนึ่งใบที่เก่งมากๆจนเราไม่ใส่ไม่ได้นะครับ กับ Chaos Gear ที่จะสามารถทำให้เราจั่วการ์ดตามจำนวน monster ในสนามเราได้ จากนั้นก็ต้องทิ้งการ์ดอีกหนึ่งใบบนมือเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ ร่ายได้ turn ละครั้งใส่มาสามใบ ต่อมาก็ยังจะเป็นเวทจั่วเหมือนกันกับผู้ปรากฏขึ้นจากความวุ่นวาย ที่จะมี cast cost ในการจ่ายหนึ่ง gauge ตอนมี monster Chaos ในสนามของเราสองใบขึ้นไปนะครับ เพื่อจั่วการ์ดสองใบใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ใส่มาสองใบ การ์ดใบต่อมาก็จะเป็นลดจำนวนประชากรนะครับ มี cast cost คือการนำ monster size สามขึ้นไปหนึ่งใบลง drop นะครับ และจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเพื่อจั่วการ์ดสองใบ ซึ่งการที่เวทใบนี้เป็นการ์ดเคาน์เตอร์ก็สามารถทำให้มันใช้งานได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ใส่มาสองใบ ใบต่อมาก็จะเป็นการ์ดป้องกันบ้างนะครับ กับเมืองใต้ปราสาทที่ลุกเป็นไฟที่จะร่ายได้ต่อเมื่อเรามี monster ในสนามสองใบขึ้นไปเท่านั้น และก็มีความสามารถที่ว่าสามารถ rest monster ในสนามคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ ใส่มาสองใบเลย ต่อจากนี้ไปเวทมนต์ใน deck เราก็จะใส่แค่อย่างละใบแล้วนะครับ ใบแรกเลยก็คือเทพจักรกลเดินเครื่อง หนึ่งในการ์ดที่ใส่ได้แค่ใบเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดที่โดน limit เหมือนกัน มีความสามารถที่จะสามารถนำ monster size สามสิบ ขึ้นไปหนึ่งใบจากกองขึ้นมือและสับกองซึ่งร่ายได้ turn ละครั้งนะครับ ใบต่อมาก็ The Chaos Upgrade ที่จะร่ายได้ต่อเมื่อ flag เริ่มต้นของเราเป็น The Chaos และเรามีการ์ดในช่อง drop สิบ ใบขึ้นไปนะครับ เมื่อร่ายแล้วก็สามารถทำให้เราพลิก flag Infinity The Chaos ขึ้นมาเล่นด้วย ขึ้นมาเล่นได้ ขออภัย ตามด้วยนำการ์ดที่มีคำว่า Gear God ไม่เกินหนึ่งใบจากกองขึ้นมือ และสับกองร่ายได้ turn ละครั้งนะครับ ใบต่อไปก็จะเป็น Chaos Millennium นะครับ ความสามารถคือนำ monster Chaos ไม่เกินหนึ่งใบจาก drop ขึ้นมือ และถ้าหากเรามี Chaos Monster สองใบขึ้นไปในสนามระหว่างการใช้งานก็จะได้ชาร์จสอง gauge ถ้ามีสามใบขึ้นไปก็จะได้พลังชีวิตสองหน่วยด้วยนะครับร่ายได้ turn ละครั้ง ใบต่อมานี้เคยใส่ได้สองใบใน deck นะครับ แต่ปัจจุบันใส่ได้แค่ใบเดียวแล้วนะครับ คือ Machining Sacrifice นะครับ ที่จะร่ายได้ใน turn คู่แข่งเท่านั้น มี cost คือการนำ monster หนึ่งใบในสนามเราลง drop เพื่อ call monster size สามขึ้นไปหนึ่งใบจาก drop โดยจ่าย call cost นะครับ แนะนำให้ใช้การ์ดใบนี้ตอนที่คู่แข่งสั่งโจมตีใส่ monster ของเรา หรือตอนที่ monster ของเรากำลังจะออกจากสนามด้วยผลของการ์ดคู่แข่งนะครับ เพราะว่านอกจากจะเป็นการหลบความสามารถของคู่แข่งแล้ว ก็ยังถือเป็นการส่ง monster ใบใหม่เข้าสู่สนามด้วยนะครับ ก็ถือเป็นการสับขาหลอกคู่แข่งที่ดีมากๆเหมือนกันเลยนะครับ ใบต่อมาก็จะเป็น Electrification นะครับ ที่จะร่ายได้ตอนที่ในสนามเรามี monster สี่ใบขึ้นไปเท่านั้น เพื่อชาร์จหนึ่ง gauge ได้พลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วยและจั่วการ์ดสองใบใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ถึงแม้ว่าการมี monster มากกว่าสี่ใบในสนามจะเป็นไม่ได้สำหรับ deck จะเป็นไปไม่ได้สำหรับ deck Chaos นะครับ แต่ว่าในอนาคตเรา Chaos ก็อาจจะ call monster ในสนามได้มากกว่าสี่ใบก็ได้นะครับ ไปต่อมาก็จะเป็น Unfreezing นะครับ มี cost คือการจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเพื่อดูการ์ดใบบนสุดสามใบจากกอง เพื่อเลือกหนึ่งใบจากที่ดูนั้นขึ้นมือ และจากนั้นนำอีกสองใบที่เหลือกลับใต้กองใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ส่วนเวทอีกสองใบที่เหลือของเราก็จะเป็นเวทที่มีความสามารถเซตนะครับ ซึ่งใบแรกก็คือ Parasite Yggdrasil มีความสามารถที่จะป้องกัน monster size สามในสนามของเราจากการถูกทำลายด้วยความสามารถการ์ดอีกฝ่าย แล้วก็เมื่อเวทใบนี้ถูกทำลายในสนาม ก็จะสามารถนำ monster จากช่อง drop ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือได้นะครับ ส่วนเวทอีกใบที่เหลือก็จะเป็นซากโบราณใต้สมุทรนะครับ มีความสามารถที่ว่าเมื่อ monster ในสนามของเราโจมตีก็จะสามารถชาร์จได้หนึ่ง gauge turn ละครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าพลังชีวิตของเรากำลังจะได้รับความเสียหายสามหน่วยขึ้นไปจากความสามารถของ monster ความเสียหายนั้นก็จะลดลงเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ยังจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเพื่อเซตเวทใบนี้จากช่อง drop เมื่อมี monster size สามขึ้นไปเข้าสู่สนามในช่วง main phase เราได้ด้วยนะครับ และการ์ดใบนี้ก็จะเป็นการ์ดใบสุดท้ายใน deck ของเราแล้วนะครับกับโค้ดคำสั่งบังคับ reboot มี cast cost คือการจ่ายสี่ gauge เพื่อ stand Chaos ทุกใบในสนาม และเราได้ Attack Phase เพิ่มนะครับ ก็จะเป็นการ์ดที่สามารถทำให้การ์ดในสนามของเรากลับมาโจมตีได้อีกตัวละหนึ่งครั้งนะครับ และเราก็ยังจะได้ Attack Phase คืนมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่สามารถใช้บุกต่อ หรือว่าใช้ป้องกันการสั่งจบ phase ของคู่แข่งได้ดีอีกด้วยเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ deck Chaos แบบประชด banlist ของเรานะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะใส่ Flag Lost World ก็แนะนำให้ ใช้ไม้ตายกับ โซอาก้าเอาสองใบนี้ออกนะครับ เพื่อใส่ Flag Lost World เข้ามาแทนเนาะก็จะทำให้ deck Chaos เรามีความสามารถในการโจมตี แล้วก็หาของเพิ่มขึ้นมากไปอีกนะครับ ส่วนที่เหลือก็สามารถเพิ่มลดใส่การ์ดที่เราชอบเราต้องการได้ตามสบายเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ Adios.